มันเป็นที่โล่งครับไม้เนี่ยอือ มือตักกระเตี้ยมแล้วครับ มือตัก ใหญ่อยู่พี่น้องใหญ่อยู่
โอ้ยจะลอยกินยามไรเนาะปลาเนาะ
เพราะมันเป็นน้ำหมากเบ็ดน้ำสีชมพูปลามันก็เลยหางสีชมพูไป
โอ้หมากเบียสีชมพูเพิ่นก็มีเนาะ ปลาแปด ครับผม อายกับน้องมานํกัน สองตัวครับ
น้ำหมักผลไม้รวมครับ
เออ ทำงานดีแห้งมาเนี่ยไอ้ตัวละสองเลย สภาพไม้มันดีครับผมน้ำท่วม คลองปากเกร็ดครับผม อำเภอสองพี่น้อง สุพรรณบุรีครับ เดินทางไปหมายครับ สวัสดีครับนานานักตกปลาท่านผู้ชมทุกๆท่านครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายลมบ้านทุ่งครับผม ออกมาหาตกปลาครับผม นี่ก็มาสัมไม้เดิมครับมาเนี่ย ครับมากับทีมงานเช่นเดิมครับ ครับอาต่อยครับผมตรงนี้
ครับ
อันนี้อันนี้เจ้าไม้บ่นี่มาไหม
สวัสดีครับ
อ๋อ ครับก็มาสี่ท่านครับผมผู้หนึ่งครับผู้หนึ่งผู้งามครับผม ครับหัวหน้าใหญ่เพิ่นครับผมพุ่น
ครับ
เออเห็นดูครับนี่ ครับเพิ่นก็มาลงก่อนครับผมเพราะว่าผมไปปักเบ็ดกำลังมา ปักเบ็ดแล้วก็มาตกปลาต่อครับ ครับนี่ครับปลาเนี่ย ก็ได้หลายแล้วครับผม ผมไม่ได้ถ่ายครับผมมึงมาถึง บรรยากาศเช่นเดิมครับผมเงี้ยที่ใส่ของผมมื้อนี้ก็เป็นน้ำหมักผลไม้รวมครับ เช่นเดิมครับผม ครับ สูตรเข้มครับมื้อนี้ โอเคครับกำลุ้นครับว่าจุดนี้สิมี ปลาเขาหลายปลาหน่อยบ่ ลุ้นครับผม
งามกินกันกับเฮาหรอก
เอ้ยกระมังตัวนี้คือใหญ่แท้ อู้ใหญ่แฮงตัวนี้ ต่อยเพิ่นจัดอีกแล้วใส่งามครับปลากระมังอุ้ย มันปลานิลใหญ่โลด <laughs> ปลาเลย ปลาเล็กปลาน้อยมา อ่ะ โอ้หลุดซ้ำปลาหยัง หางแดงบ่ โอ้ แดงจึงๆเนาะ แข้งแข้ง
เออมันก็เตียงเตียงเตียงอีกมันคือกันน่ะ
ปลาอีกแล้วอ่ะ
ไอ้หลอนทำงานเหรอวะ
อ่าแล้ว สามารถออกเล่นล่ะ
ปล่อยเงี้ยหมานขึ้นมีแต่ว่า
อืม
เจ็บหมาน
คือจะได้เงินแค่เดียวแหละสิ นั่น
มากว่า
ได้พูดอะไรต้อง
เออได้กู้นะเดี๋ยว
ได้บอกตอนมันจะนั่ง
ปลากระมังครับ
บ้านรับแขกมาละ
กับแขกขาประจำ อยู่ภาค อยู่อย่างไรก็อยู่ ถือว่า อันนี้โอ้ มาแล้วมาแล้ว ขาประจำอีกแล้วรับแขกมาอีกแล้ว กำมังครับนั่นน่ะ
มั่งครับกระมั่ง
มามา อยู่แล้วอยู่แล้วเนี่ยอยู่จังไหนก็อยู่
อันใดอันนี้
เออเนี่ยสองคันเลยเนี่ย นี่คันน้อยก็กินคันน้อยก็กินนี่เนี่ย มาวัดเนี่ยเพื่อนเนี่ยเนี่ย คันหนึงเนี่ย ดึงแห้งอยู่เด้อ อันละติดกันเลยนั่นน่ะเออ เอาเลยนะ โอ้กำมังไง ดึงกันหยบหยบหยบ
แค่เหี่ยวเด้อเราจะขายแล้วเจ้า
เอาปลาไข่แห้งมาเด้อ
แค่เหี่ยวก็พอว่า
เอ้ยใส่งามเลยครับ
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ บ่
เหี่ยว โอ้ยขายมันเก็บไป
เอา ใส่ละตะกัวไม่ใส่ล่ะโอ้ยตะกร้อไม่ใส่ล่ะ
ตัวน้อย
โอ้ยอันหมานครับอยู่นั่น คงหูโยงคนนั่นน่ะ
นะ
ตึงมือบ่อุ้ยทาวัดแหม หุ่น วันป้าหาหกโลไปได้วัดก็ได้ก้อน เอ้ย พอขึ้นมามีแต่ขี้เหงื่อเต็มบ่แม่นเด้
คือผีฟันหนึ่งที่เนี่ย
เอ้ยกินนะ ตกเอาหาพักตกกักเนาะถ้าเฮาก็ได้มื้อนี้
ไปไงพี่น้องไปไง โดดเลยวะ
ไงทำได้ล่ะ
ไม่
โอ้ย เอานั่นโอ้ย
ปลาหน้าเป็นปลาตา
โอ้ปรากฏเป็นปลาเนี่ย
เอียงใบเขาโอ้ตัวใหญ่เลยว่ะตัวนี้ อู้ใบเขาคือใหญ่สุดตัวนี้ มันปรากฏตลอด
โอ้ยเป็นเด็กกินเป็นหลักเนาะ
พี่น้องขอกันพี่น้อง
ห่วย มันคักแต่ละขอกันอย่างนั้นสั่นน่ะ โอ้ยสิได้กินบ่เนาะใบเขาเนี่ย
กินครับกินกิน
อือนี่มีแต่ใบเขาต้มงามครับเนี่ย เด้อ เออ
ตัวใหญ่พี่น้องตัวใหญ่
ตัวใหญ่ครับเอ้ยปานปลากดโดด พี่หลานเอ้ยมีแต่กระแยงใบเขากับปลากระมังครับ
พี่ลองมาพี่ปลาทูลองเห็นปลาทู
โอ้คุณปลาทูครับปลาทู
นั่นอิหยังล่ะน่ะ ทูหยังล่ะโอ้ปลาทู โอ้ยแพ็คคู่มาเลยปะเนี่ย
แม่ครูโอ้มันมาแล้วอ่ะ
ยางมายางมายางมา
ปลาทูเด้อบาดนี้
เฮ้ย พี่กายโอ้ยอาทิตย์ที่แล้วเพิ่นก็หมานปแต่ปลาทูอยู่นี่
ปลาทูปลาทู
ปลาทูผ่านผ่านผ่าน
เออ
แพ็คคู่มาเลยบัดนี้บ่ต้องยากเลยเนี่ยเอาเอา แต้มนั่นก็บ่ทันเนาะกินไว้ครับ โอ้นั่นดิมาอีกแล้วโอ้ รับแขกมีแต่ต้มงามมาเนี่ย แต่งามมาอีกแล้วรับแขกครับผมปลากระมัง
โอ้ยไม่
โอ้ไปยังใบเขาครับ
เออ
อู้ตัวใหญ่แต่ตะเพียนหางแดง
อืม
แพ็คคู่เลย
แพ็คคู่ตลอดแล้วเพิ่น
โอ้หมาน
โดนๆ
ไอ้แพ็คคู่
เป็นคู่เป็นคู่
กินเทื่อนึง
ตลอด
เลยตัวเนี้ยโอ้จะลอยกินยามไหนเนาะปลาเนาะ
เพราะมันเป็นน้ำหมากเบ็ดน้ำสีชมพูปลามันก็เลยหางสีชมพูไง
โอ้หมากเบียร์สีชมพูเพิ่นก็มีเนาะ แล้ว
คันเบ็ดมันสีชมพูไง
เป็นแล้วล่ะ ใบเขาบ่หรือหยัง โอ้ใบเขาตัวนี้ มีต้มงามเนาะใบเขามาเนี่ย โอ้หลายอยู่ดีเว้ย
นิดหน่อยเดียว
นี่ยังอีกแล้ว
ไปก่อนนะ
อื้ออื้อ
ง่ายไปทางผีบ่ทางสลาโตน้ำโตขึ้น
ของใหญ่เด้อบ่
ยังว่าเอ้ยยังกระจุกดุนล่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนครับเสือรับทานการการลองกองไว้นี้สี่โลร้อย สับปะรดทูแลถุงละสี่สิบบาทครับหวานกรอบทานอร่อยสับปะรดทูแลครับ กับเสื้อหายรับทานกันครับลองกองให้หวานกันเลยครับ เหลือกันน้อยเหลือกันไม่มากกว่านี้ ยี่สิบโลเองขายกันสี่โลร้อยครับ
ง่ายไปทางหลังผีนะ ยังได้ดอกอิหยังล่ะ
โอ้ยจะได้แนวตักได้เนี่ย โอ้ย
ก็ไปดูกันก่อนครับ
มาตักได้คือการแล้ววะโอ้ย
โอ้ยเกือบไม่เอาแนวตักตัวเนี่ย คือแง่แง่ครับ
ครับลองกองหวานนะครับพอดีสี่โลร้อยครับ ออกมาดูกันก่อนครับ
มาแนวตักมาแนวตักมา
เอาหางแดงจะมาตักกันเลย
โอ้ย โอ้ หางแดงไงเว้ย เขาหางแดงไงครับ อุ้ย
ครับพี่น้อง หมันก็ครับน้ำมักผลไม้ร่วมครับกินขนมปังครับตัวนี้
โอ้ เฮ้
ครับ
เออ
สูตรสายลมมันตุงมันหอมเท่าไหร่ครับให้จังไหน
อืมคักขนาด
เออ
ผ่านผ่าน
เนี่ยมันตัดมันเสียลุกมือเนี่ยเนี่ยพันนี่แล้ววะ เอาหัวหน้าไม่อยู่เดี๋ยวออกจากวัน ไปเลยหัวใหญ่ๆ
โอ้ ครับ สังขวาส
พันหนุ่มปุ่มปุ่มนี่สิ
อืมโอ้ สงสัยสิเป็น มาเป็นครูเลยวะ โอ้สีแม่ ฝาแฝดฝาแฝด
แปดที่ก็แปดน้อง
ครับผม อายกับน้องมาน้ำกัน ครับ กำมังครับผมปลารับแขกเช่นเดิมครับข้างหน้า สองตัว ยอดครับผมลำบมน้ำมักผมมาร่วม
นี่โยกไปเบิ่งฟังนั่นบ่ไปหันเบิ่งนั่น
อ่ะ
โอ้ยกดโดนก็จะได้มาตัวงาม
ต้มงามครับต้มงามกำลังมา อ
โอ้สวายื
อ
สวาย
ใหญ่อยู่พี่น้องใหญ่อยู่
ๆร้อยบ่
สวายสวาย
ทีมงานวัดสวายครับกำลังมา
เป็นบัตรเป็นอย่างอีก
เอา
ดึงบางแง่งนึงมันว่าอีหยังอีกเพิ่นเพิ่นว่าเด้ทั้งนี้ก็นึกว่าป้ากระมังถึง ป้ากระดังมันจะดึงคักแท้ว่ะ
สวาย
เออเล่นก่อนครับเห็นเมื่อยก่อน
ไหนเมื่อยก่อน เดี๋ยวรอกันเดี๋ยวครับ ครับ
อือ
ไว้
มาแล้วครับตัวใหญ่มาแล้วครับตัวใหญ่มาแล้ว มันมันพี่น้องมันมัน
เอ้ยน้องมันหวานว่ะ
อ๋อโทรศัพท์มันเป็นหยัง
เห็นตัวปลาบ่ลุงอ่ะ
เห็นแล้ว
โอ้มันสูงแค่ต้น
สวายสวาย ขออภัย เอฟ ซี ล่มอย่าแห้งในเด้อ มันเป็นที่โล่งครับไม้เนี่ยอือ มือตักกระเตี้ยมแล้วครับมือตัก แขนลอยแล้วมือตัก
หัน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 ปลาเขาที่หรอ
เอ้า
ครับครับ
เอ้า อือขึ้นมาแล้วพี่น้อง
คุณตัวแขนอย่างเงี้ยเขา แต่ว่ามาตักได้วะไอ้ผู้แขนน่ะสั่น
เออเดี๋ยวผู้แขนสั่นเนาะมาเนาะ
โทรศัพท์มันมีปัญหาอย่างวะ
คุณบ่หอด
โอ้เกือบหลุดว่ะ
โอ้ย
ก็เล่นเมื่อกี้นี่รู้ด้วยนี่
โลเลยล่ะนี่มันเกือบโล
เกือบหลุด
โลครับมาแล้วครับผม
ไม่ต้อยไม่ต้อย พระเจ้าเอาตัวใหญ่แล้ว
เออ สวยงามเลย
เอาเนี่ยเอาเสียกไปห้อยมันหมด
เกือบเขามีอยู่
อ่ะ จับให้ เอฟ ซี เบิ่งนะ
เออ
ห้อยมันบ่แม่นให้เพิ่นจับผู้โลดนะ
ครับคนคือเก่าเหรอครับ
เพิ่นคือเก่าแหละครับผู้ใดผู้หมวกแดงเราเรียกเตี้ยแดงมันน่ะเตี้ย
ครับ ครับ
สวยงามอยู่ครับผมนะฮะ
เก่าเหรอครับ
นี่นะครับเจ้าของเจ้าของเจ้าของปลาเพิ่นครับผม
เออคือเก่าเหรอครับ
คนหลุบรอเมียหลาย
ครับ
เออ
อุ้ยมั่งว่ะ จัดดีแฮงเลยอู้ตัวงามเลย อุ้ย โอ้กระมังแต่ละตัวเนาะมีตัวใหญ่ เฮ้ย
น้ำหมักผลไม้รวม
สุดยอด ผ่านผ่านพี่ปลากระมังสองตัวครับ
น้ำหมักผลไม้รวมครับ
เออ ทำงานดีแห้งมาเนี่ยได้เทื่อละสองเลย ผ่านเลยครับผม ง่ายเพิ่นก็กินดีกันครับผมบ่ได้ถ่าย แบตก็ใกล้สิหมดแล้ว อยากนอนก็อยากนอนมาเนี่ยโอ้ทีมงานก็ย้ายไปทางพุ่นสองคนครับผม ไปลองตกทางพุ่นเบิ่ง โอ้กินดีเนาะของเพิ่นเนาะ โตงามเลย
ต่อวิ่งไปต่อวิ่ง
อ่า วิ่งแห้งวะ พอดีวะ เอาดีเนาะของเพิ่นเนาะกินดีครับ
ทันไหม
ยังดึงจนขั้นโกง
เขาหางแดงว่าทัน
อยู่วะ
บ่ว่าทัน
ครับนี่ผม นอนเพิ่งตื่นครับแบตก็ชาร์จไว้ นอนประมาณสองชั่วโมงครับนั่นน่ะ นี่ก็มาตกปลาต่อครับผมนี่เป็นเวลาจักโมงไงเนี่ย บ่ายสามบ่
สี่โมง
สี่โมง อืมตกจากตกจากชั่วโมงหนึ่งเนาะ เก็บของกลับเนาะ
อืม เดี๋ยวนะ
ครับเพราะว่าช่วงนอนผมก็บ่ได้ถ่ายคลิปนะครับนั่นน่ะแต่ว่าก็ได้ได้มาเรื่อยๆแล้วครับผม
ตกฮอด เที่ยงคืน นี่เด้นี่ไอ้สะสมใหม่
ส่วนมากก็ ปลา ตะเพียนหางแดงปลากระมังแล้วก็ ไอ้ปลาหยังก็ไอ้สังกะวาดโอ้ปลาไอ้กระแยงใบเขา ครับ ปลาของอ้ายเพิ่นได้ตอนผมนอนนี่ กระมังใส่น้อยใส่ใหญ่ปนกัน ใส่สองฟีตไปก็หลายอยู่ครับผมเต็มลังโฟมอยู่ โอเคครับน่าก็ได้เวลาอีกชั่วโมงหนึ่งก็มาลุ้นครับว่าสิได้แต้มหลายปานใด
เขาดีเยอะ เหงื่อเบิดเลยเด้ แต่เขาดีจังวะ
เหยื่อหมดแล้วบ่นั่นกระตุกอีกแล้วน่ะ <laughs> ใหญ่ๆไปไสวะบ่มาเฉียวนะบ่โอ้กระแยงใบเขา
อ๋อเมื่อกี้เมื่อกี้มันตัวเนี้ยเสือกมันเบิดแต่มันไปปึ๊บโอ้
นั่นน่ะ
มันหลอกปล่อยบ่ได้ไงเสือกมันเบิด
ฮะ นี่ได้มาอีกแต้มแล้วบ่ เออ สะสมแต้มไป
ทำแล้ว
ไม่เขามีแต่ตัวงามเนาะมื้อนี้เนาะ
ปลาสวายเขาแล้ววะ
บ่สบายกับป้าเกินเนาะ กะมังอะล่ะ ส่งคือคัก
ต้องมันถึงที่สุดดิ
เออขึ้นมาแล้วสิบอกว่าปลาหยัง กำมังน้อย
กำลังซักผ้า
นั่น นี่ตัวนี้ว่า รับแขกอีกแล้วครับประจำเขา นี่ ว่าแขกบ้างหรือว่าแขกหยังก็แม่นเพิ่นหมดล่ะตอนรับหมด โอ้ยมาเบิ่งหน้าต่อยแต่ปลากระมังใหญ่ครับนั่นน่ะ นี่ใหญ่ที่สุดเลย <laughs> โอ้ย
ประมาณไง
โอ้ยก็จะมาใหญ่คักใหญ่เนี่ยแต่ ครับ โหดกระมังเลยเนี่ย
เหยื่อหมักผลไม้รวมครับ
เออผ่าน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  เอาอะไรเป็นได้งัดแล้วครับ อยู่ล่ะ ฮะ อยู่ดูมามามา มา มาถือกล้องกันเนี่ยเหรอ
เยอะเยอะ
จริงเหรอโอ้ย เฮ้ย
เยอะ
อืม
ปลามันหลุดไปแล้ว โอ้กำลังจะขังกล่อง
มาบ่เสียเที่ยวอีหลีเนาะ
เก็บผักบุ้งครับ
นี่ ได้ฮอดปลาได้ฮอดผักบุ้งเมื่อบัดนี้
ครับ
ผักบุ้งข้างคลองปลอดสารพิษล้วนๆ
งาม เอฟ ซี ครับงามงาม มีมีแต่ยอดงามงามครับ
อุ้ย
ผัดเอาไปผัด
ไปฟัด จวดเลย ได้ทั้งปลาได้ทั้งผักบุ้งแล้วบัดนี้ บ่เสียเที่ยวอีหลี
ครับ
เนี่ยเบ็ดหลุด
มาแล้วมาแล้ว ขอกันอีกกันเลย ครับนั่นน่ะ หลบค่ำครับผม ปลากระมังสวยงามนะครับ ครับนั่นน่ะท่านผู้ชมทุกท่านครับผมนี่เป็นเวลาห้าโมงนะครับ ก็จะได้ทำการเก็บเบ็ดครับผม ครับ ปลานี่มันนี่กินทั้ง ฝั่งขวามือกับฝั่งซ้ายมือครับผมทางกลางไม่ค่อยเข้าเลยครับมื้อนี้ เขาอยู่ครับแต่กินห่างๆครับนั่นน่ะส่วนมากก็กิน ดีแต่ข้างๆฝั่งครับผมฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา ครับ ทีมงานก็เริ่มเก็บเบ็ดแล้วครับผม ครับ ค่ำๆมาก็มีแต่มาเรื่อยๆครับผม วันนี้ มาหาท่านครับผม เบ็ดทั้งหมดสิบแปดขั้นครับวันนี้ลงสิบแปดขั้น เป็นปลารวมครับ โอเคครับเดี๋ยวจะนอนกับมาลุ้นครับว่าสิได้จักแต้มครับเดี๋ยวสรุปยอดเลยครับ นะครับนานามาสรุปยอดครับว่า ตัวนี้ปลาตกช่วงบ่ายครับผม ปลาตกช่วงเช้าก็ใส่ลังโฟมไว้ครับ ครับนานาปลาช่วงบ่ายครับผมมีแต่ใส่งามๆเลย
หลายขาเนี่ย นกรถแล้วบ่
มัดจังได๋แก่บ่ได้
ผู้ใดว่าผู้ใด ตกอยู่แต่ว่าอีกตัวสุดท้ายมันบ่ได้ตก
ครับนานาช่วงบ่ายครับเนี่ย ปลากระมังมีแต่ใส่งามๆเลยครับ แต่มีปลาพุ่มมาตัวหนึงครับนานา
อาทิตย์หน้ามั้ง
อู้ปลากระมังใส่ใหญ่อีหลีครับเนี่ย กับปลากระมัง
ให้ว่าไม่ได้อาทิตย์หน้า
ปลาพุ่มครับ มีแต่ใส่งามๆเลยครับนานา อย่างนี้เลยครับนานา ปลากระมังปลาพุ่มใส่งามเลยครับผม
นี่เนี่ยเสียเข้ามาแก้ว
นี่ตัวงามครับ เดี๋ยวใส่ลังโฟมไว้ครับ ครับนี่ก็ทีมงานทั้งหมดนี่ครับผมที่มานำกันมื้อนี้
ทีมเหลือเวียก
ทีมเรือเวียง
มันหยุดมื้อนี้ครับนี่ครับผลงานมื้อนี้ครับ เต็มครับน้ำแข็งกับส่วนหนึ่งครับผม
อืม
อย่างหลายเลยครับเนี่ย
ปลาสวายวัดตัวหนึ่ง
นี่ครับสวาย
สบาย
สวายหน่อยด้วงเจริญบ่
อืม
เออสวายไซโลตัวหนึ่งครับผม
นี่นี่มันลุกเลยช่ำนี่แล้วนี่
อืม
พอเดี๋ยว
ที่ว่าหันก็ได้ทำนี่บ่ยี่ต่อย
เฮ็ดผสมอยู่ดอก
ว่าสบายไหม
หน่อยกว่านี้เยอะ
เอาก็นี่
อย่างนี้แหละครับนานาปลากระมังครับเอ้ยนี่ครับซ้ำปลามือผมเลยเนี่ย ใส่มีแต่ใส่งามเลยนี่สามสี่ขีดเลยครับ
บอกมองเขาเจ้าเนี่ย ตั้งให้เจ้ามาอีกแล้วมาดิดหน้า
นี่ครับ
อันนี้ไปเฮ็ดจังได๋ปะ
เลี้ยงใบเขาหลายครับ
ไปเฮ็ดจังได๋กินว่าอั่นปลามันทอด
เห็ดสมแล้วทอด้นี่นี่
โอ ย
แล้วหอก็ ผู้ใดเขาอยู่ห้องก็แจกเข้าไปดิแต่บ่เฮ็ด
อืม มาแล้วครับ
โอ้ยแจกมันบ่ได้
โอเคครับนานา
ครับ
ขอจบคลิปสำนีนะครับผม
มันขาดทุนความเมื่อยหมด
ถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับช่องสายลมบ้านทุ่ง
กด Subscribe
โอเคครับสวัสดีครับคลิปหน้าจะไปทางไหนกับมาลุ้นครับผมวันนี้เหยื่อน้ำมักผลไม้รวมก็ทำงานดีคือเก่าครับผมแต่ว่าอาจสิบ่ได้ใส่ใหญ่มื้อนี้
ครับ
ครับผมมาเลยครับมื้อนี้ โอเคครับผม
มาแต่ตัวนี้